สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกัน เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดในปีสองเก้า เรามาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันนี่แหละว่าเป็นยังไงลักษณะของพระของหลวงปู่ดู่รูปหล่อเนื้อนวโลหะในปีสองเก้าเรามาดูมาศึกษากันซึ่งรุ่นนี้เท่าที่ตามที่ผมศึกษามาก็คือหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่อนข้างจะสร้างกันน้อย ซึ่งมีตามที่เขาดูบอกกันก็คือมีสี่เนื้อเนื้อทองคำสามองค์ เนื้อเงินร้อยแปดองค์ ซึ่งเนื้อเงินก็จะบอกว่าจะตอกหมายเลขทุกองค์อย่างนี้ ส่วนเนื้อนวโลหะร้อยเก้าสิบเก้าองค์ และขันลงหินก็ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ลักษณะของพระโดยส่วนตัวผมมองคือรุ่นนี้ถือว่าหล่อออกมาได้สวย และอีกอย่างก็คือรุ่นนี้ที่สร้างโดยคุณสุทันจำนวนมันก็บอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระของคุณสุทันสร้างนั่นแหละ ค่อนข้างจะหายากจำนวนสร้างขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมาก็คือค่อนข้างจะน้อยอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ของแกและก็เนื้อที่เอามาทำก็เป็นเนื้อพวกชนวนค่อนข้างจะเยอะแทบจะบอกว่าเท่าที่แกสร้างมาสร้างมาก็คือเอามาใส่หมดอย่างนี้ก็ส่วนที่เหลือพวกพวกอะไรก็เอาไปเป็นชนวนรุ่นใหม่ที่แกสร้างอย่างนี้เอกลักษณ์ของรูปหล่อเราก็เห็นรอยประกบของพิมพ์ก็ค่อนข้างจะโดยส่วนตัวผมมองดูยากรอยประกบอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สร้างออกมาได้สวยนี่เนื้อนวโลหะเรามาดูมาศึกษากันมาขยายดูกันว่าพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกสร้างโดยคุณสุทันโดยส่วนตัวผมมองคือค่อนข้างจะหายากเพราะจำนวนการสร้างน้อยเรามาขยายมาเรียนรู้ด้วยกันซึ่งองค์นี้ก็เป็นองค์แรกที่ผ่านมือผมแล้วกันส่วนมากก็คือผ่านผ่านเมื่อเราดูเห็นของก็ซื้อไม่ได้เพราะราคามันไม่เหมาะสมอย่างนี้เรามาดูมาศึกษามาขยายดูกันเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทวดสร้างโดยหลวงปู่ดู่โดยคุณสุทันปลุกเสกโดยคุณหลวงปู่ดู่วัดสะแกองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะลักษณะของพระโดยส่วนตัวผมมองคือหล่อออกมาได้สมบูรณ์สวยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้น่าเก็บน่าศึกษาเพราะพวกนี้ก็คือมองในแง่หล่อออกมาสวยและจำนวนการสร้างก็ค่อนข้างน้อยอย่างนี้เรามาดูพอองค์นี้เป็นองค์แรกที่ ผมได้ผ่านเข้ามาซื้อเข้ามาเป็นเจ้าของพอส่วนมากก็คือเท่าที่เห็นเห็นก็ อ้าวเจอราคาคุยราคากันไม่รู้เรื่องเราจะต่อ ก็ไม่รู้จะต่อเท่าไหร่เพราะมันต่อเยอะอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงเนื้อนวะโลหะหล่อออกมาโดยส่วนตัวผมมองคือรุ่นนี้หล่อออกมาได้สวย มาขยายมาเรียนรู้ ด้วยกันลักษณะของพระ ออกมา ด้านหลัง เราก็จะเห็นพวกนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระเนื้อโลหะมองเห็นพวกคราบเบ้าพวกอะไรต่างๆมาดู เป็นเอกลักษณ์ตัวหนึ่งจำนวนการสร้างก็ถือว่าน้อย รวมกันแล้วก็คือห้าร้อยเก้าองค์เท่านั้นแต่จริงๆแล้วผมมองคือพวกนี้ เราไม่สนใจหรอกมากหรือน้อยเพราะพวกนี้มันก็คือแล้วแต่ ราคาอย่างนี้บางคนบอกว่าถ้าอยู่ในมือเซียนสร้างน้อยราคาแพง หายากแต่ถ้าเราอยู่อยู่กับเราชาวบ้านหรืออะไรอ้าวอาจจะบอกว่าอ้าว ของมีน้อย เซียนเขาไม่เล่นกันหรืออะไรซื้อไปไม่รู้จะขายให้ใครอย่างนี้พวกนี้มันก็แล้วแต่คนพูด เรามาดูเพียงแต่เรามองอย่างนี้ว่าอ้าวพอใจอยากซื้อ เท่าไหร่เราก็ซื้อเราอยากได้ของ ซื้อไปใช้สะสมไม่ได้ขายอย่างนี้เพราะถ้าเรามองเป็นพ่อค้าซื้อมาวันนี้ต้องขายพรุ่งนี้หรือซื้อเช้าขายบ่าย พวกนี้ถ้านานก็เงินจมหรืออะไร ถ้าพ่อค้าเขาแต่ถ้าเราเป็นมอง ซื้อมาใช้ซื้อมาสะสมหรืออะไรก็แล้วแต่ โดยส่วนตัวผมมองก็คือ อ้าวเราซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อได้ความพอใจของเราเพราะพวกนี้พวกราคาเราไม่ต้องติดยึดหรอก เพราะแต่ก่อนเหมือนผมอย่างนี้แต่ก่อน ถ้าเราอยากได้ก็ซื้อ โดยไม่ได้ดูราคาเพราะพวกนี้ขอให้มันเป็นพระแท้ เราใช้เวลามาเป็นตัวช่วยได้เพราะผมมองคือถ้าเรามองในแง่ นักลงทุน เราเจอของเราก็ซื้อเข้ามาก่อน และนักลงทุนของหลวงปู่ดูเก็บผ้าของหลวงปู่ดูผมมองคือ โอกาสถ้าเราไม่รีบขายไม่ได้ร้อนเงิน รีบขายซื้อมาต้องรีบขายแบบพ่อค้าเขา ขายไม่ได้ทุนจมอย่างนี้ เราก็ต้องดูราคาหรืออะไร เพราะพวกนี้แต่ก่อน ตัวนี้ผมไม่ได้คิดได้ว่าเออมองเอาพ่อค้ามาเข้าเกี่ยวข้องด้วย เราอยากได้เราก็ซื้อขายไม่ได้ก็สะสมไปเอาไว้ใช้ไว้อะไรส่งต่อให้ลูกหลานหรืออะไร มองในแง่ลงทุนขอให้เป็นว่าแท้ ราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนจะซื้อจะขายตามความพอใจของเราอะ พอพวกนี้โดยส่วนตัวผมมองก็ใช้คำว่าโดยส่วนตัวราคากลางไม่มีสำหรับพระเครื่อง เราดู มันความพอใจยิ่งถ้าเป็นพระสวยเอาเราก็โกงราคาได้พูดได้ซึ่ง มันก็เข้ากับรุ่นนี้แหละพระมีน้อย หล่อออกมาได้สวยเราสามารถพูดได้เราจะตีราคาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ถ้าเรามีเงินเหลือเราก็ซื้อเฉลี่ยเอาอย่างนี้ เพราะพวกนี้มันทำได้ทุกอย่างเราดูเราศึกษา เราจะมาขยายดู ก้นกันออกมาเป็นยังไง หล่อออกมาสวยไหมหรืออะไรเรามาขยายดูกับก้นกันว่าหล่อออกมาด้านก้นตะไบรอยตะไบ เป็นยังไงโค้ดที่ตอก โดยส่วนตัวตามที่ผมหาข้อมูลก็บอกว่าถ้าเป็นเนื้อนวโลหะโค้ดจะแบบนี้ตั้งขึ้นด้านมาด้านหน้าของหัวหันไปทางด้านหน้าของพระแต่ถ้าเป็นเนื้อ ขันลงหินก็คือจะตอกกลับข้างอย่างนี้รอยตะไบเราศึกษารอยตะไบ ตะไบเป็นตะไบแบบไหน เรามาขยายดูกันว่าอะไรพวกโค้ดตอกออกมาเป็นยังไงรอยตะไบอย่างนี้ดูทางชัดๆละเอียดละเอียดซึ่งลักษณะของโค้ด เป็นโค้ดตัวนะ เราดูการต่อการอะไร พวกนี้เราก็สามารถดูได้เป็นโค้ดตอกหรือโค้ดจิ้มหรืออะไรเราดูซึ่งองค์นี้ก็คือเป็นโค้ดตอกอย่างนี้ เราดู ขยายออกมาพวกก้นพวกอะไรดูรอยตะไบของก้นพระ ขยายออกมาชัดๆอย่างนี้ดูละเอียดละเอียด ตัวนะที่ตอกออกมาโค้ด เราดูเราศึกษาเราก็จะมองเห็นรอยช่อชนวนที่ ก้านชนวนออกมา เราดูรอยตะไบรอยอะไรต่างๆคราบธรรมชาติของพวกนี้ เป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทวดปีสองเก้าหลวงปู่ดู่ปลุกเสกสร้างโดยคุณสุทัน ซึ่งเอกลักษณ์ก็คือพระของคุณสุทันจะสร้างจำนวนค่อนข้างจะน้อย มันก็เข้ากับลักษณะมันแล้วแต่ ถ้าอยู่ในเซียนมือเซียนก็ พระสร้างน้อยหายาก ราคาจะสูงแต่ถ้าอยู่กับมือเราชาวบ้านอย่างนี้ถ้าเราเดือดร้อนเราจะขาย ก็อาจจะโดนตี พระมีน้อยเขาไม่เสือกเซียนเข้ามาเล่นกัน เราดูเราศึกษาพวกนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเราแล้วกันพวกราคาแต่มองในนี้ว่าถ้าเราเก็บพระแท้ไว้ พวกนี้เวลามาเป็นตัวช่วยเราได้เราดู เราศึกษาเพราะพวกนี้มันก็มองได้หลายอย่างเพราะพวกนี้พระเครื่องสภาพคล่องมันค่อนข้างน้อยไม่เหมือนกับพวกหุ้นพวกอะไรอย่างนี้ เราช็อตเอาเกณฑ์พอร์ตได้แต่พระเครื่อง เราก็ต้องใช้วิธีเปลี่ยนหน้าพระเอาแต่ถ้าเราจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นมันก็แล้ว นี่เป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทวด สร้างโดยวัด คุณสุดทัน หลวงปู่ดู่ปลุกเสกเราดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเป็นเนื้อนวโลหะ